เรื่องแรกเรื่องหลอนวันนี้นะคะไหนๆคุณฝนมาอังคารคลุมโปงแล้วทีแล้วเจ้าที่ทวงคำสัญญาเป็นเรื่องของคุณฝนเองหรือว่าของลูกดวงหรือของ
อืม
เป็นเรื่องของฝนเองค่ะเป็นเรื่องของฝนเอง
ใครคะ ค่ะ
อันเนี้ยน่าจะสักย้อนกลับไปประมาณ10กว่าปีที่แล้วนะคะช่วงแบบว่าช่วงกำลังเป็นวัยรุ่นช่วงที่แบบเหมือนชีวิตยังไม่ได้มีที่ยึดเหนี่ยวหรืออะไรเลยตอนนั้นเนี่ยฝนก็ทำงานเป็นลักษณะคล้ายๆงานอีเวนต์หรืองานพิธีกร
อืม อืม
ครับ
อ๋อ
แล้ว ตอนนั้นงานมันก็จะเยอะมากเราก็ได้ทำงานตลอด แต่อยู่ดีๆอะค่ะ วันหนึ่ง งานเราอะค่ะจากที่มันเต็มเดือนอะ
อืม
มันหายไปแบบเหลืองานน้อยมาก
ค่ะ
เราก็เลยรู้สึกว่า เราอะจะทำยังไงให้งานของเราอะกลับมาเหมือนเดิม
อืมอืม
อืม
ตอนนั้นเนี่ยต้องเล่าว่าฝนน่ะพักอยู่แถว แถวบางกะปิอะค่ะแล้วมันก็จะเป็นตึกลักษณะคล้ายๆแบบแฟลตเก่าๆเป็นตึกเก่าๆหน่อย แล้ว ด้านหลังตึกที่พักอะค่ะก็จะมีศาลอยู่ศาลหนึ่งซึ่งก็จะอยู่เยื้องกับห้องที่เราอยู่เลย แล้วก็มันก็จะมีกำแพงกั้นแล้วก็ถึงจะเป็นศาลแต่ตรงบริเวณศาลเนี่ยก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆแบบ พงหญ้าเยอะๆมีแบบต้นกฐินมีอะไรที่ดูเหมือนมันรกร้างอะค่ะแต่เราก็เห็นว่ามีคนอะไปกราบไหว้ขอพรตรงเนี้ยอยู่เยอะเหมือนกัน
อืม
อืม
เราก็เลยคิดว่าทำไงดีนะให้เราแบบมีงานเข้ามาตอนนั้นก็ยังไม่ได้เชี่ยวชาญเรื่องของการมูสักเท่าไหร่ ก็เลยคิดว่าอะเอาที่ใกล้ๆตัวเรานี่แหละก็คิดว่าเดี๋ยวอาจจะไปขอที่ตรงศาลหลังบ้านอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ตอนนั้นหลังจากที่คิดว่าจะแบบไปขออ่ะก็รอตอนนั้นก็คืออยู่กับแฟนอะนะคะก็แบบเดี๋ยวรอให้แฟนอ่ะเลิกงานมาแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปด้วยกัน แล้วเขาดันเลิกมาในช่วงเวลาที่มันอากาศมันโพล้เพล้ช่วงเย็นๆอะไรเงี้ยค่ะ
อืม ครับ
ก็ต้องเดินเลาะไป มันจะเป็นเหมือนทางถนน ดินแดงอะค่ะแล้วก็สองข้างทางก็จะมีฝูงหมาเล่นกันอยู่อะไรเงี้ยแล้วทางมันก็
อืม
ไม่น่าจะมีคนเข้าไปได้อะเพราะมันรกมากจริงๆแต่เราด้วยความที่ใจเราคิดว่า เราต้องลองถ้า
ใจสู้ใจสู้
ใจสู้ไม่งั้น
เออ
ไม่มีเงินแน่นอนเพราะว่างานอีเวนต์เนี่ยมันคือเดือนชนเดือนจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะ
ค่ะ
พอเข้าไปปุ๊บเนี่ยสิ่งที่เราเห็นเนี่ยก็คือจะเป็นเหมือนรูปปั้น แบบเล็กๆเป็นรูปปั้นผู้ชายอะค่ะ
ค่ะ
แล้วก็จะมี องค์นางรำ
อ่า
องค์นางรำเล็กๆประมาณ4องค์
ค่ะ
วางล้อมอีกทีหนึ่ง
อืม
แล้วก็ที่ตรงศาลตรงนั้นเนี่ยก็จะมีไก่ต้ม
อืม
มีผลไม้แล้วมีของสด
อืม
ของสดก็คือเหมือนหมูสดหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะ
อ่าอ่าอ่า
อืม
ที่เขาเอามาไหว้ เราคิดว่าโอ้แสดงว่าต้องศักดิ์สิทธิ์แน่นอนเพราะว่าเนี่ยมันเพิ่งจะมีคนอะมาไหว้สดๆร้อนๆเลย
อืม
อืม
ก็ จุดธูปค่ะแล้วตอนนั้นอะหมาที่กำลังเล่นกันอยู่นะคะ อยู่ดีหมาก็พร้อมใจหอน <laughs> หอนกันขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็มีลมพัดแต่มันจะมีกลิ่นที่เรารู้สึกว่าเวลากลิ่นที่เป็นกลิ่นเทวดามันจะเป็นกลิ่นอีกรูปแบบนึงใช่ไหมคะแต่เนี้ยมันจะเป็นเหมือนกลิ่นแบบ
อืม
กลิ่นไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่อ๋อกลิ่นสาบๆอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่ได้คิดอะไรก็คิดว่าน่าจะเป็นของสดหรืออะไรที่มันวางอยู่ตรงนี้หลังจากขอไปเนี่ยฝนก็ขอพรว่าฝนของานที่มันเป็นงานยาวๆมันจะมีงานพวกรถโชว์ใช่ไหมคะที่เราสามารถที่จะไปได้ทั้งเดือนแล้วเรารู้สึกว่าอ่ะเดือนนั้นเรารอดแล้วอะไรเงี้ยแล้ว
กินดูสาบสาบ
อืม
ก็ขอในบัตเจ็ต เท่านี้ด้วย
อืม
หลังจากที่ขอพรไปเสร็จอะค่ะกลับไปประมาณ3วันงานก็เข้าจริงๆแล้วก็เป็นงานรถโชว์ไปต่างจังหวัด
เป๊ะเลย
เป๊ะเลยเราก็แบบโหไปยืนอยู่หลังบ้านเพราะว่าหลังห้องเราอะนะคะเพราะมันก็จะมองเห็นตรงศาลพอดีเราก็บอกว่าโหสาธุแบบศักดิ์สิทธิ์มากตอนนั้นแบบเป็นเด็กๆก็ไม่รู้เรื่องอะไรนะคะบอกโหศักดิ์สิทธิ์มากเลยเดี๋ยว
อืม อืม
ขอแล้วได้
ขอแล้วได้แบบโหดีใจมากเดี๋ยวหนูขอไปทำงานก่อนนะ
ค่ะ
เดี๋ยวหนูจะกลับมาแก้บน
อืม
อ่า
ก็ไปทำงานแล้วก็เหมือนใช้ชีวิต happy แล้วเพราะมีงานแล้วกลับมาแล้วก็มายืนทำอะไรอยู่หลังระเบียงของตัวเองเหมือนเดิมแล้วก็มองศาล ลืมไปเลยนะคะว่าตัวเองอะ
เคยบนไว้เหรอ
เคยบนเอาไว้
อืม
ยังไม่ได้แก้
ไม่ได้แก้ค่ะก็ไปทำงานปกติจนกลับมา วันหนึ่งอะค่ะอยู่ดีเราเปิดประตูห้องเข้าห้องมาปุ๊บเนี่ยห้องเรามันจะเป็นพื้นที่ประมาณแค่นี้แหละค่ะมันไม่ได้ใหญ่อะไรมากมายเลยแล้วของในห้องเราก็ไม่ได้เยอะอะไรมากนะคะ
ครับ
แต่อยู่ดีๆอะ พอเปิดมาประตูมาปุ๊บอะ มันได้กลิ่น ลักษณะเหมือนมันเป็นกลิ่นสาบ แล้วก็กลิ่น เหม็นเหม็นแบบเหม็นคาวๆมากๆแล้วเราก็คิดว่าเอ๊ะมันอาจจะมีสัตว์ตายหรือเราไม่ได้ล้างอะไรไหมหรือมันเป็นกลิ่นมาจากหลังบ้านเราหรืออะไรเงี้ยเราก็พยายามหาเพราะกลิ่นมันตีแรงมากค่ะถ้าเป็นกลิ่นอับปกติธรรมดาทั่วไปเนี่ยมันก็คงไม่ได้ส่งผลอะไรกับเรามากมาย
อืมอืม
ครับ
แต่อยู่ดีกลิ่นเนี้ยมันก็ตีขึ้นมาแบบชัดมากๆแต่ก็ยังไม่คิดอะไร ก็พยายามหากลิ่นเนี้ยอยู่ตลอดเวลาก็ไม่เจอจนกลางคืนนะคะอยู่ดีเหมือนฝนไม่แน่ใจว่าฝนไปตากผ้าหรือทำอะไรอะแล้วมันดันห่างตามันดันไปเหลือบมองเห็นที่ตรงศาลอะแล้วเรารู้สึกว่ามันเหมือนมีใครสักคนอะยืนดูเราอยู่
อืม
อืม
แต่ก็คิดว่า อันเนี้ยอาจจะเกิดจากความหลอนของตัวเราหรือเราคิดไปเองของเราคนเดียวอะไรเงี้ย
ค่ะ
แต่ใจมันก็เริ่มแบบหวั่นๆเอ้ยเราไปทำอะไรที่มันไม่ถูกต้องหรืออะไรหรือเปล่าฝนนะไม่นึกไม่ถึงจริงว่าตัวเองอะลืมคำสัญญาที่เราอะให้ไว้เพราะเหมือนด้วยความที่เราอาจจะติดชิลติดสบายอะไรของเราอยู่ตอนนั้นจนคืนนั้นอะ
อืม
อยู่ดีฝนก็ทะเลาะกับแฟนคนนี้ที่อยู่ด้วยกันนะคะ
ค่ะ
แล้วฝนก็มานอนแยกเขาว่านอนบนเตียงแล้วฝนก็มานอนตรงพื้น
อืมอูรักแฟนมาก
งอน
งอน
ใช่
งอนเขา
แทนที่
งอนอยู่
แต่เราลำบาก
เราจะนอนบนเตียง
เราลำบากเรายอมลำบากเราเป็นนางเอกดราม่า
เออเออเออ
เออ
แล้วประมาณตี 2นอนหลับอยู่อะค่ะแล้วเรารู้สึกเหมือนมีใครบางคนอะ มาจ้องเราอยู่เราก็คิดว่าเป็นไงล่ะสุดท้ายเดี๋ยวก็ต้องมาง้อเรา
มาง้อเร
เอ
แหละ
า
อ
แต่แปลกอย่างหนึ่งว่ามันได้กลิ่นเนี้ยตีขึ้นมาแล้วมันก็แรงหนักกว่าเดิมค่ะ
อืม
แล้วฝนก็รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมการจ้องของเขาเนี่ยเหมือนเราหลับอยู่แต่เรารู้สึกได้ว่ามันมีใครบางคนเนี่ยจ้องเราอยู่แล้วเรารู้สึกว่ามันจ้องนานผิดปกติมาก
อืม
อืม
สัญชาตญาณของคนเราแน่นอนมันต้องอยากจะลืมตาขึ้นมาใช่ไหมคะ แล้วอยู่ดีๆอะค่ะภาพที่เห็นอะภาพเนี้ยติดตาฝนจนถึงทุกวันเนี้ย
อืม
ภาพที่เห็นอะมันคือภาพของ ผู้หญิงคนนึงอะค่ะที่เขาอะนั่งค่อมตัวเราอยู่อะ
เออ
แล้วหน้าเขาผมเขาอะเหมือนเวลาเราฟังคนอื่นเล่าอะเราก็ไม่คิดว่าเราจะต้องเจอกับตัวซึ่งมันเป็นแบบนั้นจริงๆค่ะ
เออ
เหมือนผมเขาอะมันก็แบบพองๆฟูๆแล้วเขาก็ก้มดูเราอยู่อย่างเงี้ย
เออ
แต่ตอนนั้นที่ดูอะตัวเราชาไปหมดแล้วนะคะ
ค่ะ
อ่าฮะ
เราชาแล้วเราก็แข็งแล้วเหมือนมันช็อกมันเหมือนเรารู้สึกว่าคนคนนี้คือใครแล้วภาพที่เห็นอะเราจำได้ว่าเหมือนเขาอะใส่ชุดที่มันเป็นลักษณะคล้ายๆสบายเก่าๆสีเขียว
อืม
แล้วเขาอะก็จ้องเราแบบ เหมือนโกรธแค้นอะไรเราสักอย่างแล้วความรู้สึกของเราตอนนั้นคือเราพยายามในการที่จะดิ้นเพื่อที่จะให้หลุดจากสิ่งตรงนั้นอะให้ได้ พยายามเหมือนตบมือแรงๆเพื่อที่จะให้
อืม
แฟนเราที่นอนอยู่อะค่ะเขารับรู้เขาก็ไม่รับรู้แล้วมันเหมือนเขาอะก็เหมือนความรู้สึกเราอะเขาพูดเหมือนประมาณว่ามึงลืมอะไรไปหรือเปล่า
อ๋อ
อืม
เราก็ยังคิด
คิดไม่ออกเหรอ
มันเหมือนตอนนั้นอะมันกลัวค่ะแล้วมันก็แบบสั่นมันก็ control ตัวเองไม่ได้จุดที่มันอยู่ตรงข้างหน้าฝนอะฝนจะมีภาพขององค์พระแม่ที่ฝนบูชาไว้อยู่นะคะ ฝนก็เลยเหมือนตอนแรกอะสวดมนต์ก่อนแต่มันสวดไม่ออกแล้วมันก็เหมือนพึมพำอะไรก็ไม่รู้โดยที่เราอะไม่ได้รู้สึกว่า เรารับรู้สิ่งนั้นได้จริงๆหรือแบบจำบทสวดมนต์ได้จริงๆอะไรเงี้ย
ครับ
จน มันเหมือนเขาอะก็กดเราหนักจนเหมือนเราอะหายใจไม่ออกฝนก็เลยแบบเหมือนตะโกนว่าแม่ช่วยลูกด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือคำว่าแม่ของฝนหมายถึงว่าฝนเรียกพระแม่ของฝนขึ้นมาอะไรประมาณนี้ แล้วอยู่ดีๆอ่ะเขาอ่ะก็เหมือนกับหายออกไปแล้วแฟนฝนที่นอนอยู่ข้างๆอะค่ะ เขาก็ลุกขึ้นมาแล้วก็ถามว่าได้ยินไหมสิ่งที่แบบเหมือนเราตะเบงเสียงเรียกเขาอะไรเงี้ย
อืม
เขาบอกว่าเขาอ่ะแค่รู้สึกว่าเหมือนมีผู้หญิงใส่สบายชุดเขียวอ่ะ กระโดดออกไปจากหลังระเบียง
อ
อื
ื
ม
ม
จนเหมือนก็เขาถามว่าเกิดอะไรขึ้นตอนเนี้ยมันเกิดอะไรขึ้นทำไมเราอ่ะถึงแบบ เหมือนสั่นแล้วเราไม่พูดอะไรเพราะตอนนั้นมันช็อกแล้วมันก็พูดอะไรไม่ออกจริง
ฮะ
แล้วก็ไม่กล้านอนจนเช้าอะค่ะแล้วก็ถึงมาเล่าให้เขาฟัง
เออ แต่ตอนนั้นนึกออกยังคะว่าเราลืมคำสัญญา
นึกออกแล้วค่ะเพราะว่าเหมือนเราจำได้ว่า จุดที่มันเป็นเหมือน นางรำอะค่ะมันจะมีรูปปั้นอยู่รูปหนึ่งที่เขาอะ
สบายเขียวเหรอ
ใส่สบายเขียว
อ
อืม
ใช่แล้วก็พูดกับแฟนว่าเออสงสัยอันเนี้ยมันน่าจะมาจากการที่เราอะลืมแก้บนแน่เลยแล้วกลิ่นอะไรมันก็ฟุ้งแล้วมันก็เป็นกลิ่นลักษณะคล้ายๆกัน
่า อืมอืม ค่ะ ค่ะ
จนเหมือนก็ ไปซื้อของกันแล้วก็กลับไปแก้บน
เออ อืม
เราก็แบบเหมือนเราก็ขอขมาว่าอันเนี้ยเราอ่ะไม่ได้มีเจตนาหรืออะไรมันเกิดจากความผิดพลาดที่เราอาจจะลืมได้อะไรเงี้ยค่ะ
อืม
มันก็ทำให้เรารู้สึกว่าเออของพวกเนี้ยบางครั้งอ่ะมันอาจจะจับต้องเป็นรูปธรรมไม่ได้แต่มันก็มีอยู่จริงๆ
อืม
ฉะนั้นเวลาเราสัญญาหรืออะไรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยต้อง
อืม
ห้ามลืมเด็ดขาด
อืม
อ่ะแล้วถ้าเกิดลืมทำไงอะบางคนเขาไม่ได้มาทวง
เลยนะคะ อย่างบางคนนะคะที่เวลาเราดูดวงใช่ไหมคะแล้วเขาจะชอบถามว่าเขาว่าติดสินบนหรือติดบนบานศาลกล่าวอะไรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วไม่รู้ไหมฝนก็จะใช้วิธีการว่า เราอ่ะยึดบุญกุศลเอาไว้ก่อนเราอาจจะไปทำบุญสังฆทานเราอาจจะไปทำบุญถวายผ้าไตรหรือเราอาจจะทำบุญในเชิงของการช่วยเหลือคนหลัง
อืม
อืม
จากเนี้ยเราก็จุดธูป32ดอกอะค่ะแล้วก็ บอกกลางแจ้งว่า อานิสงส์บุญที่เราได้ทำบุญทำทานอันเนี้ยหากเราได้มีการเอ่ยปากหรือมีการอธิษฐานขอพรอะไรไปแล้วเรามีการพลั้งเผลอลืมไปลูกก็ขอขมาก็ขอให้อำนาจคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะคะเราต้องเอาสิ่งที่สูงที่สุดก่อนหรือครูบาอาจารย์พรหมเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย เราขอน้อมบุญเนี้ยถวายแล้วก็
อืม
อืม
ขอขมาขออภัยทาน
อืม
ใช่ขอให้ได้รับบุญกุศลที่ลูกตั้งใจทำนี้ไปด้วย
ครับ
ค่ะ
ฟังจบแล้วใช่ไหมล่ะเรื่องหลอนเรื่องผีๆจากอังคารคลุมโปงเอ้าฟังจบแล้วก็กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วย
อังคารคลุมโปง X